เดี๋ยวกำลังหา
เอาเฉพาะบัตรประชาชนนะ ทีหลังยื่นแต่บัตรประชาชนมา เอาซองเก็บไว้ก่อน
โอเคครับ
ครับ
มึงเฮ็ดใหม่บ่ สร้างบัตรประชาชน
บ่นะ นี่ซองมัน
โอ้ จะเดินหรอ
สองอันนี่ นี่ซองนี่
นั่งด้วยกันนะคะ
ครับ
ครับ ข้างๆ กันเลยครับพี่
นั่งติดกันเลยนะ
อ้าว
410 บาท มีเหรียญ 10 หรือแบงค์ 20 ไหม
มีเหรียญ 10 อยู่ครับ
เอามา
เดี๋ยวๆ แบงค์ยี่ อ่ะ อีก 10 บาท
แบงค์ 20 ไม่เอา อันนี้
ลุงว่าสองคนบ่
600 เงินทอน
สองคน
คนละจักบาทล่ะ
200 กว่าบาท
เดินทางวันนี้ทั้งสองคนนะ ขบวน 135 7 โมง 10 ลงอุบล นั่งด้วยกัน ไปรอด้านในเลย
ขอบคุณครับ
ไปไหนคะ
ถืกเนาะ ก็ฮอดคือกันล่ะ
เครื่องบินแพง มาฮอดเฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าเว้ย
แม่น
ก็แพงพร้อม เอาเงินไปซื้อนี่เขาเจ้ากิน ใช่บ่
ช่างเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว เรื่องสูบได้เนาะ ได้อยู่
ได้ 7 โมง 7 โมง 10
โอ้ย ได้ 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 จำลอง
จำลอง นี่ละนี่ โมเดลทั้งเบิดของนี่
นี่นี่
เออ ห้าวเขา ห้าวเขานู่นนี่นั่น นี่ไปแผนที่นี่ ตึกเนี่ยนะ
กรุงเทพฯ บ่นี่
เออ แผนที่ประเทศไทย เนี่ย สถานี
สถานีหยังนี่
นั่นสถานีบางซื่อ เห็นบ่นั่น สถานี นี่สถานีบางซื่อ เห็นบ่ตัวนี้
หม่องรถไฟไปเห็นบ่นี่
ฮะ
หม่องรถไฟไป
บ่ บ่ มันเป็นแผนที่ซื่อ นี่มาเบิ่งจ้ะ เนี่ยเขาจำลองตึกนะ
สนามบินมันน่ะนี่
เอ้ย
นั่นน่ะ
เออ อาจสิแม่น นี่มาสร้างสถานีรถไฟบางซื่อนั่นน่ะ คือสะพานน่ะ กลมๆ เอิ้น
ออกน้ำได้ปะ
พู้นแหล้ว หม่องเก่าเฮาพู้นแหล้ว เจ็บท้องหลาย
อุบลครับ
ไปนำกันเลย
เอ้า แม่นบ่
เออ กูไปสีขอหำ คันเดียวกันน่ะเนาะ
เออ เออ แม่นเนี่ย
ไปพัก พอยังไปขึ้นในรุ่งขึ้นนะ
ไอ้ 7 โมงกับ 7 บ่
7 โมงมึงเนี่ย
คือกัน
เอ
แต่เจ็ดอยู่ไง แต่อย่าเพิ่งขึ้นซะ มันบ่มา
ไปลงอุบลอยู่หำ
แม่นครับ
อำเภอหยังหำ
อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ โอ้ เอา บ่แม่น อำเภอวารินครับ
อำเภอวาริน บ้านหยังหำ
สุดสายเลย ผมอยู่
สุดสายบ้านไหน กูถามมึง กูก็อยู่วารินกันเลย
อุบลพุ้นล่ะครับ เอ้ย บ่แม่น อันตะการพุ้นครับ
โอ้ ตะการ ตะการพืชผล
แม่น
ออกมาทางอุบลไปแล้ว
แม่นครับ
ออกมาทางการ แม่น กูเคยมานี่ล่ะ
เอ๊ะ นี่ยังนี่
มาทางโขงเจียมก็ได้
ครับ เออ เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องพุ้นซะ
เข้าไปมีหมู่เลยเว้ย กูบ่เคยมาจังซี่
เนี่ย ได้หมายเลขใดครับ
ฮะ
ได้หมายเลขใดวะ
จังหวะเดี๋ยวเบิ่งให้พ่อใหญ่เด้อหำเด้อ
ได้ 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 ได้
เออ ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ ครับ บ่มันสิอยู่ข้างๆ กันบ่
จักเดี๋ยว บอกกูเนี่ย มาเครื่องมาทีแรกเลย มันส่วนมากแล้ว มันกินที่เดียวมันพวก
เจ้าอยู่วารินบ่
เออ อยู่วาริน อยู่วงหวายครับ วงหวาย
อ๋อ วงหวายบ่
เออ วงหวายครับ
ใหญ่นั่งถ่ายนี่เลย ผมเข้าห้องน้ำจักบาทครับ
เออ
ครับ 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 พ่อใหญ่มาขึ้นรถนำ สุดยอด
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 21 ปลายทางอุบลราชธานี ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ขอบคุณค่ะ Attention please, the special express train number 21 to Ubon Ratchathani is now departing from Bangkok Krung Thep Abhivat Central Terminal. Thank you.
อุ้ย ถ่ายใส่นี่บ่
เออ ได้ ได้เห็นถ่ายอยู่
จ้างถ่ายใส่ได้บ่
เออ เนี่ย
นี่เนาะ
เออ เออ เดี๋ยวมึงเข้ามา กูจะเข้า
เออ เออ เออ